สวัสดีปางค่ะ
สวัสดีป่านค่ะ
พวกเราคือพี
พวกเราคือ พี พีเอ็นจี
พีเอ็น จี Channel
Channel
วันนี้พวกเราก็จะมาทำผัดกะเพรากับเนื้อย่างน้ำจิ้มแจ่วกันนะคะ เรามาดูวัตถุดิบกันเลย ขั้นตอนแรกเราก็มาเริ่มจากการหั่นหมูเลยค่ะ เราจะหั่นหมูให้หนาประมาณหนึ่งนิ้วนะคะ ไม่ควรหนาเกินไปนะคะ เพราะจะทำให้เนื้อหมูหมักไม่เข้าที่ค่ะ หลังจากเราหั่นหมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาจิ้มเนื้อหมูกันค่ะ จิ้มเพื่อให้เนื้อหมูนุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ให้ซอสเข้าที่เร็วขึ้นค่ะ เมื่อจิ้มเนื้อหมูเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะมาหมักกันค่ะ เกลือหนึ่งช้อน แล้วก็รสดีสี่ช้อนค่ะ แล้วก็ผงชูรสปลายช้อนค่ะ น้ำตาลหนึ่งช้อน แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ อ๋อ แล้วเราก็ลืมใส่ซอสฝาเขียวค่ะ ใส่ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อน แล้วก็ขยำให้เข้ากันค่ะ เราจะทิ้งหมูเพื่อหมักไว้นะคะ แล้วเราก็มาทำผัดกะเพรากันค่ะ ใส่พริกลงในครก แล้วก็กระเทียมค่ะ แล้วก็ตำนะคะ ตำอย่าละเอียดเกินไปนะคะ ให้พอแบบ แหลกๆพอค่ะ ใส่น้ำมันลงในกระทะนิดนึงนะคะ ไม่ต้องเยอะมาก แล้วก็ใส่พริกกระเทียมที่เราตำเมื่อกี้ลงไปค่ะ ผัดให้หอม แล้วก็ใส่หมูสับลงไปค่ะ แล้วก็ยีหมูให้แยกออกจากกันนะคะ เกลือหนึ่งช้อนนะคะ แล้วก็น้ำตาลหนึ่งช้อน แล้วก็น้ำนิดหน่อยค่ะ ผัดให้เข้ากัน เมื่อหมูเริ่มจะสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ซอสฝาเขียวหนึ่งช้อนค่ะ ผงชูรสปลายช้อน แล้วก็ผัดให้เข้ากันค่ะ หมูใกล้สุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ใบกะเพราลงไปผัดค่ะ ใส่ใบกะเพราที่เราเตรียมไว้นะคะ ผัดลงไป รอใบกะเพราเหี่ยวนะคะ หรือว่ารอให้มันยุบลงไปค่ะ เราถึงจะจัดใส่จานได้ แล้วก็ใส่จัดใส่จานเตรียมเสิร์ฟค่ะ ต่อมานะคะ เราก็จะมาทำน้ำจิ้มแจ่วค่ะ ซอยหอมแดง ผักชีฝรั่งลงไปนะคะ ใส่ข้าวคั่วสองช้อนค่ะ ตามด้วยพริกหนึ่งช้อนค่ะ พริกป่นนะคะ แล้วก็น้ำมะขามเปียกค่ะ ถ้าเกิดน้ำมะขามเปียกนี่รวมๆกันคือหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ น้ำปลาหนึ่งช้อนค่ะ น้ำตาลหนึ่งช้อนค่ะ น้ำเปล่าสองช้อนโต๊ะค่ะ น้ำจิ้มแจ่วของเราก็เสร็จกันแล้วนะคะ ต่อไปเราก็จะมาย่างหมูกันค่ะ เอาหมูลงไปย่างได้เลยค่ะ เราจะย่างด้านละประมาณเอ่อ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะคะ ถึงค่อยพลิกด้าน พอพลิกแล้วเราก็จะย่างต่ออีก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ แล้วแต่ความแรงของไฟ หลังจากนั้นเราก็จะมาหั่นหมูให้พอดีคำค่ะ แล้วก็จะนำมาจัดใส่จานให้สวยงาม
ต่อมานะคะ เราจะมาชิมอาหารที่เราทำนะคะ ว่ามันจะอร่อยแค่ไหนเนาะอืมชิมกัน อื
อื
ม
ม
อ
อร่อย
ร่อย